บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์คนมีนิสัยดีหัวใจเป็นแบบนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือบุคคลที่มีบุคลิกภาพหรือ นิสัย ดีงามที่สุดอันนี้เป็นนิยามที่ท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้ให้นิยามกับผู้เป็นสามีของเธอนั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อเธอถูกถามว่าท่านนบีมีนิสัยเป็นอย่างไรมีบุคลิกภาพเป็นอย่างไรเธอได้ตอบว่ากานะคุลุกุฮุลกุรอาน นิสัยของท่านนบีบุคลิกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคืออัลกุรอานถามว่านิสัยเป็นอย่างไรคนที่มีนิสัยแบบอัลกุรอาน คือคนที่มีบุคลิกภาพแบบท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในด้านแรกนะหัวใจของเขาเนี่ยเป็นอย่างไร หัวใจของเขาเนี่ยเป็นคนที่เปิดกว้างในซูเราะห์อัชชัรหรืออัลัมนัชเราะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เปิดซูเราะห์ด้วยกับการบอกลักษณะนิสัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันดับแรกอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อะลัมนัชเราะห์ละกะศอดรักเราไม่ได้เปิดหัวอกของเจ้าดอกหรือหมายถึงว่าท่านนบีเป็นคนที่ใจกว้างเป็นคนที่มีความเป็นห่วงเป็นใยผู้คนทั้งหลายเป็นคนที่อาซีซุนอะลัยฮิมาอานิตุม ลำบากใจในความทุกข์ยากที่พวกท่านกำลังประสบฮารีซุนอะลัยกุมเป็นห่วงเป็นใยพวกท่านบิลมุมินีนะรออูฟุรเราะฮีม ผู้ศรัทธาเป็นการเฉพาะเนี่ยท่านนบีเอ็นดูท่านนบีเมตตากับพวกเขา ครั้งหนึ่งซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยที่จะ มาเล่าเรื่องราวถึงอีกคนหนึ่งหมายถึงว่าพี่น้องมุสลิมอีกคนหนึ่งเนี่ยให้กับท่านนบีฟังนบีรีบสต็อปพอจะรู้ว่า ชายคนนี้จะมาเล่าเรื่องราวอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นความจริงอ่ะให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีว่าหยุดก่อน ฉันไม่อยากที่จะฟังถามว่าทำไมอ่ะท่านบอกว่าเพราะฉันต้องการจะออกไปพบกับบรรดาซอฮาบะห์โดยที่หัวใจของฉันความคิดของฉันไม่มีอะไรติดข้องหมองใจไม่ใช่ว่าพอเราไปฟังเรื่องที่ไม่ดีของคนคนหนึ่งจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ตามเราสังเกตดูพอเราไปเจอหน้าเขาเราจะรู้สึกว่าเรารู้สึกไม่ดีกับเขาอะทั้งที่บางทีเนี่ยอาจจะไม่เป็นเรื่องจริงทั้งที่บางทีเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างดังนั้นนี่คือแบบอย่างหนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราควรที่จะเลียนแบบเพื่อเราจะได้เป็นคนที่มีนิสัยดีนิสัยดีมีหัวใจแบบไหนมีหัวใจที่สะอาดมีหัวใจที่ปราศจากความอิจฉาริษยามีหัวใจที่ไม่อยากไม่ใช่ว่าคิดเลยนะไม่อยากที่จะมองบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาในแง่ไม่ดีอันนี้เป็นลักษณะนิสัย ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีและเป็นนิสัยของคนดีประการถัดมาแล้วก็คำพูดเป็นยังไงคำพูดของเขาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นคำพูดที่ดีเท่านั้น ท่านนบีบอกว่ามันกานยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรฟัลยะกุลค็อยรันเอาลิยัสมุตใครที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และก็โลกหน้าวันสุดท้ายเนี่ยก็จงพูดคำพูดที่ดีเอาลิยัสมุตหรือก็นิ่งเสียถ้าไม่สามารถพูดคำพูดที่ดีได้ ก็จงนิ่งเสียดังนั้นการพูดคำพูดออกไปเนี่ยบางทีมันเป็นประกาศสิทธิ์ ใช่ไหมฮะบางทีถ้าเราช่วงที่เรากำลังโมโหและพูดคำไม่ดีออกไปมันก็กลายเป็นว่าเราไปยึดมั่นถือมั่นกับคำพูดที่เราพูดออกไปประกาศสิทธิ์ออกไปไม่กล้าที่จะถอนคำพูดไม่กล้าที่จะกลืนน้ำลายตัวเองดังนั้นช่วงที่โมโหเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ จงควบคุม อัลลซีลัมยัมลิกูนัฟซะฮูอินดันกอฎบท่านนบีว่าคนที่แข็งแรงนะไม่ใช่คนที่ล้มคนอื่นได้แต่คือคนที่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองในขณะที่โกรธได้ควบคุมลิ้นของตัวเองไม่ให้พูดในสิ่งที่ตัวเองแสดงความไม่พอใจออกไปได้เพราะมันเป็นประกาศสิทธิ์เพราะมันคือการพูดออกไปแล้วเนี่ยคำพูดเป็นนายของเราเราไม่สามารถที่จะถอนคำพูดบางทีมันก็ติดตรึงไปแล้วแม้ว่าเป็นคำพูดที่ผิด รู้อยู่แก่ใจแต่คนเนี่ยเมื่อพูดอะไรบางอย่างออกไปแล้วสำทับอะไรบางอย่างออกไปแล้วไม่กล้าที่จะถอนคำพูดดังนั้นคำพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องระวังอย่างมากและด้านที่3ก็คือคนที่มีนิสัยดีเนี่ยเขามีพฤติกรรมอย่างไรเขามีพฤติกรรมที่เรียบง่ายเข้ากับสังคมเข้ากับผู้คนได้ง่ายใบหน้าเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสหัวใจไม่มีอะไรปัญหาคำพูดที่ดีแล้วก็ปฏิบัติกับผู้คนแบบง่ายๆอารุ่มอร่วยนี่คือลักษณะของคนที่มีนิสัยดีซึ่งเป็นลักษณะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเป็นคนที่มีบุคลิกแบบอัลกุรอานนั่นเองอัลลอฮุมมะจอัลนา อัลลอฮุมมะจอัลคุลุกะนาคุลุกัลกุรอานโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้นิสัยของเราเป็นนิสัยแบบอัลกุรอานอัลลอฮุมมะจอัลคุลุกะนาคุลุกะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้นิสัยของพวกเราได้เป็นนิสัยเหมือนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเถิดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์